สวัสดีครับคือวันนี้ผมจะมา ปั๊มไอ้ สร้อยคอทำนานของเจอรี่นะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะพยายามจะเอา skin เอ้ยไม่ใช่ skill นกหวีดของเจอรี่ ไม่กลัว ทุกเก็บทุกไม่กลัวหรอกแต่ถ้าเกิดแมวขาวนี่ แค่ทุดอะผมไม่กลัวหรอกแต่ถ้าเกิดทุดเดินกาโลอะ ไม่ไหว ไม่ใช่อยู่ดีมันเปลี่ยนเป็นทุดเดินกาโลนะโอ้โอเค ไม่ใช่ทุดเดินกาโลโอเค Let's go ปั๊ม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  กุราชาเอลฟ์มาเลย อย่างเท่ อย่างเท่ อย่างเท่อย่างตึง โอ้โหอย่างเท่เลยว่ะ อยากได้ แต่ผมไม่ค่อยเล่นเจอรี่โรบินฮูดไง
Welcome to Tom and Jerry Chase.
Chase Let's go
The cat is on site.
คาปิพารา คือเจอชีสแล้วหนึ่ง ไม่เตะ เอ้าเช็คชีสไม่เจอครับ
Come chase
อะไรวะ
dare.
ไม่มีเช็คเลยแต่ว่ามีชีส เซ็งเอาจริงเนี่ย เฮ้ยบะหมี่จิ้งเยีย ไม่ใช่บะหมี่จิ้งเยละอีลา แต่ยังมีอีกห้องนึง ห้องของผมอยู่อีกที่ห้องนี้ ไป ไม่ได้ครับผมปลอดภัยจาก นี่ไง มาละ ไปเปิดอีกเปิดแบบไม่ ห้าด่วน ไปเลยผมไม่กลัว ผมห้าวครับผมห้าว หาเรื่องตาย ไม่มียังเลย สองข้อผมว่าไม่แมวกินไปเนี่ย น่าจะแมวกินไปเนี่ย ไม่น่าจะให้ไม่น่าจะใช่หาไม่เจอ
Move out and grab the cheese.
ไปผมเอานี้ไป ห้องไหนเดียวถ้าไปห้องอาหารผมก็ไปห้องอาหาร เอาแล้วห้องอาหารไหนเนี่ย เชื่อผมแม่แมวมาเนี่ยดังนั้นผมจะไปตบแมว ไปภารกิจตบแมว มาดีอยู่ไหนอ่ะ ผม ถ้าผมปล่อยให้แมวเก็บไปได้ที่ซวยนะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่ตรงนั้นไป หาแมวกันไปไล่ล่ามันกัน มันสิต้องตาย ผมขึ้นไปซับเพื่อนข้างบนด้วย ไปซับเพื่อน support เพื่อน มาแล้วจ้า
A mouse has been caught.
เฮ้ยอย่าโยนนะ เฮ็ดยังของตู้นี่ ผม
A mouse has been tied to a rocket.
ดึงเพื่อนก่อน ดึงเพื่อนเรียบร้อย ไอแมวไอแมวไอแมวมันอยู่ไหน ผมหาแมวก่อนผมหาแมวก่อน ผมไปช่วยเพื่อนก่อนนะ หาจังหวะโอเค
A mouse has been rescued.
สำเร็จสำเร็จสำเร็จเฮ้ยหลบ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 วิ่ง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 ระวังระวังระวัง รอแป๊บหนึ่งโอ๊ย ล่วงล่วงลงไปผมล่วง แน่
A mouse has been caught.
ผมดักรอเลย ผมดักรอเลยมันกระโดดขึ้นมาแล้วผมปาไป ทุ่ย วิ่งดิครับวิ่งดิรออะไรล่ะ วิ่งดิอีหลาเอ้ย วิ่งดิวิ่งดิรออะไรล่ะ จุดระเบิดไป เพื่อนขึ้นไปกัน อันตรายของอันตราย เหี้ยลบ
A wedge of cheese has been pushed through.
เพื่ อนโดนไล่เพื่อนโดนไล่ผมต้องช่วยเพื่อนก่อน ผมคอยซับเพื่อนก่อนผมเป่าอันนี้ให้เพื่อนเฮ้ยแมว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  แมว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 เฮ้ย อยู่ให้นิดนึง อยู่ให้เพื่อนก่อนนิดนึง แมวไม่ดีเออ แมวสตันแล้วปลาใส่เลยเอ้าโดนเป็ดอีก หาแมวก่อน แมวมันอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วไปแล้วไปเอา เพื่อความปลอดภัย ไปเพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยขั้นหนึ่ง ไป เฮ้ยแมวมาแมวมาแมวมา แมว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  แมวแมวครับแมวแมว ความเร็วการผลักชีเพิ่มขึ้นนี่ก็สวยเอ้ากดไปทำไมเนี่ย
A wedge of cheese has been pushed through.
เอ้าเฮ้ย แล้วผมอุตส่าห์มาลงที่นี่อ่ะ อะไรเนี่ย ขออัพไอ้นี่นำเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่นะไม่นะ แมวมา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 ปาหัวแมวไป ช่วยด้วย โอ้โหมือเมฆอีกมือเมฆอีกไม่เอามือเมฆครับไม่เอามือเมฆ เจอน้ำแข็งหน่อยไหม แมวไหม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  หนาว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  ไปผมแบกนี่ไปละฝากเพื่อนแล้วเพื่อนฝากด้วย
A wedge of cheese has been pushed through.
ไปแล้ว บาย ไปแล้วบาย บายบาย ไปแล้วจ้าไม่ยุ่งแล้วจ้าไปแล้ว วิ่งแล้วจ้า ยา คาเบ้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  เออมันมาเนี่ยตรงนี้มันมาเนี่ยตรงนี้มันมาแน่ผมว่า ผมรีบผลักไปเลย ผมรีบผลักกันเลย ไปช่วยเลย
A mouse has been caught. There's a crack in the wall.
เพื่อนเราจับเลยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อนมันน่าจะมาตรงนั้นอ่ะ ไปช่วยเพื่อน ก่อน
A mouse has been tied to a lock.
ผมไม่กดดันผมไม่กดผมกลัวแมว เพื่อนอย่าโดนเพื่อนอย่าโดน ติดหนืดมันติดหนืด
A mouse has been rescued.
เดี๋ยวตามเพื่อนไปผมตามเพื่อนไปก่อน จะเป่าอันนี้ให้เพื่อน เพื่อนจะได้ยิงเพื่อน เอาไปอยู่ไป อยู่ไปนะอยู่ไปนะ ไปแล้ว ไม่ติดหนืดด้วยฮะ โอ้โหเมา โคตรเกลียดสถานะเมาเลย โอ้ยมันจะหายเมาเนี่ย ตายงี้ โอ้ยมือเมฆอีกโอ้ยอะไรเนี่ย ผมซื้อของโหดมาเลยกัน ไอเทมมาเลย พ่อประทัดแบบบิ๊กบิ๊ก จุดไฟมา เพื่อนระวังเด้อ ระวังเด้อระวังเด้อ ไปหลบหลบหลบ โชว์ประทัดไฟบิ๊กโอ้โห โอ้โห เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน เพลงหลบครับเพลงเราก็หลบ มันตีเพลงมาเราหลบครับ เรารออะไรล่ะ โอ้จี ชนะครับ สำหรับที่วันนี้ผมก็ขอ ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ